สวัสดีค่ะ มาพบกับคำแก้วอีกแล้วเนาะค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้มื้อนี้คำแก้วสิพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเบิงเลขปฏิทินเงินล้าน ให้เบิงตองงวดเลยเนาะค่ะ ให้เบิงตองงวดเลย ให้เบิงก่อนเลยว่าเป็นเลขตัวใดในงวดนี้ ถ้าท่านผู้ชมจำได้งวดที่ออก642ก็แตก3ตัว แล้วก็เว้นงวดหนึ่งงวดที่แล้วบ่ออก แล้วก็มาออกงวดนี้ก็คือ196ตรงๆ3ตัวบ่ต้องกลับเลยค่ะ196หลายๆท่านก็ ตีเป็นตีถือคำเกี่ยวไปย้อนเบิ่งคอมเมนต์ที่คำเกี่ยวลงให้เบิ่งตั้งแต่ต้นงวดของงวดที่แล้ว1มิถุนายน65เนาะค่ะหลายๆท่านเบิ่งเห็นคือกันกับคำเกี่ยวเลยก็คือ196หลายท่านแห้งแต่ก็บ่รู้ว่าได้ซื้อตามหรือเปล่าเนาะค่ะ ก็คือเก่าค่ะงวดนี้ให้เบิ่งก่อนแล้วก็มาซอยกันตีซอยกันเบิ่งเพราะว่าเลขปฏิทินสิเป็นเลขอักษรไขว้ สิเป็น เลขตัวเลขแบบโบราณนำเนาะคล้ายๆกับโบราณนำที่ไขว้ๆกันอยู่ก็ซอยกันตีซอยกันเบิ่งว่าสิเลี้ยวเห็นเป็นเลขคือกันบ่แต่ละคนอาจสิเห็นบ่คือกันเนาะค่ะอย่างเช่นงวดที่แล้วหลายๆท่านอาจสิมองเห็นเป็น126
ครับ
129แล้วก็มีอีกหลายท่านที่เลี้ยวเห็นเป็น196แล้วก็มีอีกหลายท่านที่เห็นเป็น
ครับ
39แต่คำเกี่ยวก็เห็นทั้ง196 126 129แล้วก็39คำเกี่ยวก็ลงให้เบิ่งหมดเนาะค่ะตามที่มองเห็นแต่ว่าถ้าสิให้เบิ่งในงวดนี้มื้อนี้ท่านผู้ชมท่านใด มองเห็นเป็นเลขตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเพื่อให้ท่านผู้ชมที่มองบ่ออกได้เบิ่งนำเนาะค่ะ
เปรียบเทียบช่วยกันเนาะ
เปรียบเทียบซ้อยกันเบิ่งซ้อยกันเนาะค่ะว่าเป็นเลขตัวใด
ครับ
ปฏิทินเงินล้านกับซิมี่คือเก่าค่ะ ปฏิทินจีนบ้านคำแก้วงวดที่แล้วเข้าตัวนี้เนาะ126 1ไม่ใช่ขอโทษขอไปค่ะงวดที่แล้วก็เข้าตัวนี้เนาะค่ะ196ค่ะแล้วก็คือเก่าที่จะให้เบิ่งอีกสำนักหนึ่งก็คือปฏิทินหลวงปู่สวง ปฏิทินเงินล้านทุกงวดจะมี2ฉบับก็คือหลวงปู่สวงแล้วก็ปฏิทินจีนบ้านคำแก้วเนาะค่ะ
ครับ
ก็ที่อื่นก็มีเนาะค่ะแต่คำแก้วใส่คำนี้เพราะว่า คำแก้วทายจากที่คำแก้วได้มาเนาะค่ะอาจจะเป็นสำนักไหนก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นจังไดแต่คำแก้วเอิ้นว่าปฏิทินจีนบ้านคำแก้วคำแก้วเอิ้นจังซี่เนาะแล้วก็ปฏิทินหลวงปู่สวง ค่ะ ทุกงวดสิมีท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจสิบ่ได้เบิ่งก็บอกว่าบ่มีบ่เห็นแต่ความจริงแล้วคำแก้วลงทุกงวดของต้นงวด หลังเลขออกมือแรกหรือมือที่สองคำแก้วจะต้องลงเลขปฏิทินตลอดค่ะบ่แม่นว่าบ่มีเนาะค่ะทุกอย่างมีที่มาที่ไปลงให้เบิ่งตลอดเนาะค่ะค่ะ ก็หลายๆท่านก็บอกว่าบ่เห็นบ่ได้เบิ่งเนาะ ค่ะแต่ว่าบ่ได้เบิ่งบ่ได้แปลว่าบ่มีนะคะมีค่ะไปย้อนเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวงวดนี้มาเบิ่งพร้อมๆกันค่ะว่าเป็นเลขหยังแน่ค่ะ ค่ะ 16 มิถุนา65เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกัน อันนี้งวดเก่า196เนาะค่ะ 1 มิถุนา65เฮาก็มาเบิ่ง 16 มิถุนายน 65 ปฏิทินจีนบ้านคำแก้วเนาะค่ะ ค่ะ ซอยกันเบิ่งเด้อค่ะ ว่าเป็นเลขอีหยังแน่ เบิ่งเลยก็คือ ถ้าเบิ่งเร็วๆเนาะค่ะ 258คำแก้วเลี้ยวเห็นเป็น258แล้วก็ถ้าเบิ่งอีกจังหนึ่งก็เป็น250
เป็นสองตัวนะ
แต่ว่าเลขข้างล่างน่าสิเป็น02โตเนาะค่ะคำแก้วก็สิใส่ให้เบิ่งนำก็คือ2500ที่คำแก้วเลี้ยวเห็นก็มี3หางค่ะ258 250 2500ค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะว่ามักตัวใดแน่258 250 2500ก็บ่แน่เนาะค่ะ00ขนาด02 06 09ก็มาหมดแล้วเนาะค่ะ00ก็เป็นไปได้อยู่เนาะค่ะ
สามหาง
ค่ะก็อย่าลืมตัดเลนเนาะค่ะ250ก็ตัดเล่นก็25 50 20 258ตัดเล่นก็25 58 28แล้วก็ถ้าตัดเลน4โตก็2500ก็25แล้วก็00ค่ะพิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะมันก็สิซูมไว้ให้เบิ่งค่ะก็ทำนี้เนาะค่ะปฏิทินจีนบ้านคำแก้วค่ะงวดที่แล้วแตก3ตัวค่ะค่ะเดี๋ยวเราเบิ่งอีกสำนักหนึ่งเนาะค่ะก็คือปฏิทินเงินล้านปฏิทินหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเนาะค่ะงวดที่แล้วก็เลขบ่เข้าเนาะค่ะแต่ก็บ่แน่งวดนี้อาจสิเข้าก็ได้ค่ะเพราะว่าก็เข้าตลอดทั้งปีอยู่แล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะของหลวงปู่สวง งวด16 มิถุนา65ถ้าเบิ่งชัดๆเลยเนาะค่ะตามที่คำเกี่ยวเลี้ยวเห็นคำเกี่ยวสิเว้าตามที่ คำเกี่ยวเห็นเนาะค่ะคำเกี่ยวสิเห็นเป็นเลข8อยู่ข้างบน8 8 3 8 3หรือ8 2 7หรือ807แล้วก็897 897ก็อย่าลืม867เนาะค่ะอาจสิตีลังกาเป็นเลข6ก็ได้ คำแก้วเห็นอยู่จังประมาณนี้คำแก้วตีได้เป็น3หาง83 807 897แล้วก็827ตามที่คำแก้วเลี้ยวเห็นนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเห็นเป็นเลขตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มานำเนาะ ให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้เบิ่งนำ บางท่านก็เบิ่งบ่ได้แปลบ่ออก 83 827 897หรือว่า807เนาะค่ะ ก็มีประมาณนี้เนาะ ค่ะ อันนี้คือปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะ ก็เคยเข้าตรงๆคือกันเนาะค่ะแต่ว่าตามที่เบิ่งนี่ก็บ่ได้เข้ามาหลายงวดแล้วบ่แน่งวด16 มิถุนายน65อาจจะเข้าก็ได้เนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวคำแก้วสิไปเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะค่ะว่าสองสำนักคือกันบ่เป็นเลขอีหยังแน่ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะปฏิทินจีนบ้านคำแก้วปฏิทินจีนคำแก้วเลี้ยวเบิ่งได้เป็น3หางใหญ่ๆเนาะค่ะก็คือ258 250หรือถ้าดูเป็น4ตัวก็ข้างล่างจะเป็น02ตัวเนาะก็เป็น2500ท่านผู้ชมอย่าลืมตัดเลนเนาะค่ะ258ก็ไปตัดเล่น25 58 28 250ก็2550หรือว่า20อันนี้ก็อย่าลืม2500
ครับ
00นี่ก็อาจสิออกได้เนาะค่ะเพราะว่าหลักศูนย์ตั้งแต่ต้นปีคือมีศูนย์ทุกงวดเนาะค่ะ ศูนย์มาทุกงวด05 02 03 07 10 06 09มาหมดแหละ ที่ยังบ่ทันออกก็มี0
ครับ
0 0 00 04 08
ครับ
ที่ยังบ่ออกค่ะ ตั้งแต่ต้นปีมานะคะ ที่ยังบ่ออก
สามหางนี่เนาะครับท่านผู้ชมครับอาจจะเป็น2580นำเด้อครับท่านผู้ชมครับให้ระวังไว้80นำครับ
ค่ะ 80นำ
ครับ
ค่ะเขยอีสานใต้บอกว่าระวัง80นำ
ครับเพราะอาจจะเป็น4ตัวนะครับคือ2ก็มี5ก็มี8ก็มีแล้วก็มี0นำอีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะก็พิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
นี่คือคำเกี่ยวเขียนให้แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดตีเป็นเลขตัวอื่นก็คอมเมนต์มาบอกเลยเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้มาเบิ่งปฏิทินหลวงปู่สวง ปฏิทินหลวงปู่สวงเลี้ยวเห็นเป็นเร็วๆเลยก็คือเห็นเป็นสองโตไขว้กันอยู่ก็คือ8กับ3 ไขว้กันอยู่อันนี้มาตีเบิ่งค่อยๆเบิ่งค่อยๆสังเกตไปก็สิเป็น807หรือว่า897หรือว่า827ค่ะ
ครับ ครับ
ก็เห็นเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ มีสี่หาง นำตัวใดไปตัดเลนก็อย่าลืมนำตัวใดไปเลนก็อย่าลืมตัดเลนนำเนาะค่ะ
ครับ
แต่อย่างปฏิทินงวดที่แล้วไม่ต้องตัดเข้า3ตัวเลยค่ะแต่อันนี้ก็ตัดเลน
แต่ที่มองเห็นชัดๆก็คือ83เนาะ
ค่ะ 83ทำว่องแบบเร็วๆเห็นเป็น 2ตัวคือ83
ครับ หรือว่า827
827 807 897อันนี้คือของหลวงปู่สวงเนาะค่ะ
ครับ ครับ
คำเกี่ยวสิเปรียบเทียบให้เบิ่งทั้งสองสำนัก ท่านผู้ชมเบิ่ง ที่คล้ายกันเลยก็คือมีเลข8กับเลข2ที่คือกันเนาะค่ะ
ครับ
ของปฏิทินจีนมี2 258ของปฏิทินหลวงปู่สวงมี827ค่ะ มี8ทั้งสองสำนักโมเนอาซิมา8วิ่ง8ว่าเนาะค่ะเกี่ยวก็เบาไปเลยเนาะค่ะ เกี่ยวก็เบาไปเรื่อยๆบางทีท่านผู้ชมเสียบ่คะไอ้ที่เบาไปเรื่อยนี่ซื้อเด้ค่ะ ค่ะค่ะแต่มี8ที่คล้ายกัน ปฏิทินเงินล้านงวด1 มิถุนายน 65ทั้งสองสำนักคำเกี่ยวลงให้เบิ่งเลยเนาะค่ะ
อันนี้
อันนี้ก็อย่าทิ้งเนาะเพื่อมันออกของ
อันนี้ อัน
หลวงปู่สวง
อันนี้ของวันที่16
ค่ะโทษที่ค่ะ16 มิถุนายน 65ปฏิทินเงินล้านปฏิทินจีนบ้านคำแก้วแล้วก็ปฏิทินหลวงปู่สวง สองสำนักแคปหน้าจอเก็บไว้เบิ่งไว้เปรียบเทียบเนาะค่ะ ออกหรือบ่ออกก็ เปรียบเทียบเบิ่ง แต่มันเคยออก
ตลอด
ตลอด3ตัวตรงแตกมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ งวดล่าสุดนู่นก็642แตก3ตัวตรง
เดี๋ยวมาวันนี้
แล้วก็มางวดนี้196 3ตัวตรง
ครับ
สำหรับปฏิทินจีนค่ะก็16 มิถุนายน 65ก็อาจจะแตก2ตัวหรือ3ตัวอีกก็ได้เนาะค่ะค่ะก็มีประมาณนี้เนาะค่ะคลิปปฏิทินเงินล้านค่ะมันเกี่ยวสิลงให้เบิ่งทุกต้นงวดของทุกงวด
ครับ
จังใดก็นำไปเปรียบเทียบพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเหลือเวลาอีกหลายมือค่ะกว่าเลขสิออกค่ะก็สิมีคลิปอื่นๆมานำเสนอให้เบิ่งคือเก่าเนาะค่ะสำหรับคนที่ฝันแม่น เลขสูตรแม่นหรือมองใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองใดที่ขอแล้วได้คำเกี่ยวก็สิไปตามให้คือเก่ามีอีกมองนึงที่คำเกี่ยวลืมเว้า ศาลปู่ตาบ้านจำปนวงคำแก้วเขยอีสานใต้ขอโชคขอลาภเลขธูปคือ503แต่เลขฝาเอ็มร้อย169 3โต
196
196
ใช่ไม่ใช่169นะ196ตรงๆเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
เลข
ฝาเอ็มร้อย
ฝาเอ็มร้อยของศาลปู่ตาบ้านจำปนวงค่ะเดี๋ยวงวดนี้ก็ติดตามไปขอให้คือเก่าค่ะทุกอย่าง ที่เขาก็ไปขอให้มองใดที่บ่เคยนำเสนอเลยก็สิไปสืบไปตามมานำเสนอให้คือเก่าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะขอบคุณที่รับชมช่องเขยอีสานใต้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ